เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีผลิต 2564/65 ได้เดินทางมาถึงงวดที่ 9 กันแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% นะคะสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีวันเพาะปลูกตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2564 ถึง 31 พฤษภาคม 2565 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 2565 ถึง 19 กรกฎาคม 2565 นะคะ มาดูราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่ 8.50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ 11.90 บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นในงวดนี้ไม่มีการจ่ายชดเชยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายนะคะ นั่นก็คือ 11.90 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดนี้งวดที่ 9 ปีผลิต 64/65 ไม่มีการชดเชยส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ อัปเดต 21 กรกฎาคม 2565